สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์ผลงาน และความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์วรัตนสกุลโกวิทนะคะ
ครับก็วันนี้วันเสาร์นะอยู่ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะครับ
ค่ะ วันนี้สอนเรื่องอะไรคะ
วันนี้ก็คุยกันเรื่องถึงพลัง
หยินหยาง
นะ หยินหยาง
พลังที่เป็นมงคล
คือต้องเท้าความนี้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะสอนเนี่ยมันจะเป็นคอร์สคอร์สคอร์สไม่ใช่เป็นคลาสเรียนที่ ที่ให้ความรู้แบบต่อเนื่องแล้วก็ประติดประต่อกันนะ
อืม
เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้ที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะเราเริ่มต้นเรียกว่า ทำฮวงจุ้ยยังไง
การทำฮวงจุ้ยคืออะไร ใช่ไหมคะ
เออคืออะไรแล้วทำยังไงแล้วฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำของท่านอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงเริ่มต้นมาจากอะไรดูยังไง
แล้ว
พิจารณายังไงนะ
อันนั้นถือว่าเป็น
อ่า
introduction บท
อืม
ที่หนึ่ง บทนำ
อืมทีนี้พอพูดถึงปุ๊บนะครับวันนี้สัปดาห์นี้เราก็มาพูดถึงต่อเรื่องของ เรารู้แล้วแหละฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์คือการบริหารและการควบคุมพลังที่เป็นมงคล ปรับสมดุลของพลังให้ถูกต้องให้เป็นมงคลให้อยู่ในลักษณะที่ เขาเรียกว่าสมดุลนะสมดุลนี่คือสมดุลหยินกับหยาง
อืม
อาจารย์เขียนว่าว่าหยินหยางรวมกันเนี่ยเกิดความสมดุลจึงก่อเกิดพลัง
อ
แล้วพลังที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าพลังมังกร
ืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพลังมังกรที่เกิดขึ้นที่บ้านภูเขาหรือเกิดขึ้นตามสถานที่ต่างๆก็เกิดขึ้นจากสถานที่นั้น
อืม
มีความสมดุลของพลังหยินและพลังหยาง
อืม
เหมาะสม ก็เลยกลายเป็นพลังที่เป็นมงคล
ค่ะ
ทีนี้พอพลังที่มันเกิด พลังที่เป็นมงคลเนี่ย เราจะเอามาใช้เราก็ต้องแยกแยะให้ออกก่อนว่าพลังดีเป็นยังไง พลังเสียเป็นยังไง
อืม
นะพลังดีเนี่ยข้อควรจำของพลังดีมีอะไรบ้าง
หมายถึงว่าลักษณะของพลังดีหรือว่าการตอบสนองของพลังที่ดี
อืม เนี่ย
จะเป็นยังไงนะคะ
ก็ตัวอย่างก็ได้เนี่ยให้ให้รู้ไว้นะว่าจะได้เข้าใจว่าทำไมฮวงจุ้ยท่านอาจารย์ถึงเน้นสะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบนะ
อืม ค่ะ
อาจารย์เขียนว่า สมดุลแห่งพลังหยินหยางเป็นตัวการสำคัญที่ช่วยให้ เสริมพลังที่ดี ดังนั้นการตกแต่งอาคารสถานที่จึงต้องคำนึงถึงความมีสมดุลแห่งหยินหยางด้วย
อืม
อันนี้ก็คือตัวอย่างนะ แล้วก็ พลังที่ดีจะดึงดูด ไปสู่สถานที่ที่มีคนอยู่ มีการเคลื่อนไหว มีเสียงในบ้าน บ้านที่ไม่มีคนอยู่บ้านที่มีคนอยู่น้อย พลังย่อมน้อย บ้านที่มีคนอยู่มาก มีการจอแจหน่อยก็จะมีพลังมากเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน
อืม
บ้านไหนสะอาดบ้านไหนสว่างบ้านไหนเป็นที่ต้องการหรือว่ามีสภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับพลังมงคล
ค่ะ
พลังมงคลก็จะไปบ้านนั้นมากกว่าบ้านไหนที่มีพลังเหมาะสำหรับพลังงานหยินพลังงานอัปมงคลพลังงานอัปมงคลก็จะเลือกไปที่บ้านนั้นมากกว่า
อืม แต่ทีนี้คำว่าสมดุลหยินหยางนั้นเนี่ยก็ยังแบ่งออกอีกนะคะว่า ถ้าเป็นสมดุลของหยางและหยินสำหรับคนเป็น
อืม
คำว่าสมดุลที่ว่านี้ก็คือจะต้องมีพลังหยางมากกว่าพลังหยินนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับคนตายหรือว่าเป็นสุสานเป็นฮวงซุยเนี่ยก็จะต้องเป็นพลังสมเป็นสมดุลที่เป็นหยินมากกว่าหยางนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าสมดุลของท่านอาจารย์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าครึ่งครึ่งนะ
ใช่
แต่หมายถึงว่าเหมาะกับอะไรนะคะ
เหมาะกับอะไร
เหมาะกับสถานที่ไหน หรือว่าเหมาะกับ บ้าน
อืม
หรือเหมาะกับสถานประกอบการ หรือเหมาะกับกิจการแบบไหน
อืม
จะเป็นหยินหรือเป็นหยางสมดุลแบบไหนก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นะ ความสมดุลไม่ใช่หมายถึงว่าหนึ่งต่อหนึ่งอย่างนี้นะมันมันมันต้องดูที่
ใช่ แต่หมายความว่าส่งผลที่ดี
ดี
ต่อสิ่งนั้นๆ
อ่า
ในตำแหน่งนั้นๆนะคะอืม
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็คือตัวอย่างนะ
ค่ะ
วันนี้เราก็เรียนกันถึงเรื่องพลังนี่แหละว่าดีเป็นยังไงเสียเป็นยังไงอ่า
อืม ก็ทุกคนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะว่าเวลาถ้าจะทีนี้เวลาจะเหมือนกับจะจัดบ้านหรือจะพิจารณานิดนึงว่าเอ้ยถ้าเราต้องอย่างเช่นเลือกต้นไม้
แล้ว ก็เข้าใจนะ อืม
หรือว่าเลือกของที่จะมาประดับประดาภายในบ้านเนี่ย
อืม
อะไรที่เราควรจะเลือกเพื่อให้มันมีดึงดูดพลังที่ดีอะไรที่ไม่ควรจะเลือกนะคะเพราะว่าไม่ดีต่อพลังพลังที่ดีไม่ชอบเนี่ยก็
อืม ใช่ อ่า
ก็จะได้เลือกได้นะเป็นความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานจริงๆอืม
ถูกต้อง ถูกต้องหรืออย่างที่อาจารย์สอนว่ามุมแหลม
ค่ะ ค่ะ
ทำลายพลัง
อืมหรือว่าที่เราคุยกันอ่ะเหลี่ยมเสาเป็นพิฆาตนะใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงใช่ไหมคะ
อ่า อ่า นะนี่ก็สอนถึงทีนี้ในสัปดาห์หน้านะครับก็เป็นเพื่อเกิดความต่อเนื่องในการสอนแล้วก็ในความรู้นะครับ
ค่ะ
ป่าก็จะไปยึดอำนาจเข้ามาแล้วแหละว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะสอนต่ออีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสัปดาห์
อ๋อเหรอ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ก็เรื่องเดียวกันที่มันเกี่ยวกับเรื่องพลังนั่นแหละทีนี้เนี่ยพลังมันจะมาถึงบ้านเราได้เนี่ยมัน
ก็คือ เส้นทางมีเส้นทางที่นำพลังมาถึงเรานั่นคือถ้าในยุคสมัยนี้ก็คือถนนนะคะ
ถนน อ่า
ถ้าในธรรมชาติก็จะเป็นสายน้ำนะคะถ้าในธรรมชาติเนี่ยหมายถึงว่าพลังที่ก่อกำเนิดจากแหล่งกำเนิดพลังเช่นกำเนิดจากภูเขา
ใช่ อืม
ก็จะไหลมากับก็จะมาเคลื่อนที่มากับสายน้ำนะคะแต่ว่าสำหรับอาคารบ้านเรือนหรือว่าในชัยภูมิเมือง
อืม อืม
พลังก็จะมากับถนนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนเรื่องถนนกันนะคะ
ใช่ ใช่ถนนเป็นยังไงรูปลักษณ์ของถนนนี้มีดีมีเสียยังไง
อืม ค่ะ ถนน แบบไหนเป็นมงคลถนนแบบไหนเป็นอัปมงคลนะคะ
อ่า นะแล้วก็ เนี่ย
พิฆาตที่เกิดจากถนน
อ่าเป็นข้างสายน้ำทะลวงใจเป็นยังไงนะสายน้ำตีจากเป็นยังไงก็สัปดาห์หน้าเราจะมีตัวอย่างแล้วก็มี
ลักษณะ อ่า หรือว่า ในนี้เนี่ย
มีมีการคุยให้ฟัง
ละเอียดมากนะว่าถ้าถนนแบบนี้บ้านตั้งอยู่ตรงนี้ของถนนตรงนั้นของถนนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นในบ้านนะคะ
อืม อืม
ชัดเจนมากเหมือนกัน
นะอ่ะนี่ก็
แล้วก็รวมถึงทางรถยนต์ที่เข้าบ้านถ้าสอนไปถึงนะ
เออ อ่า
ก็จะมีเรื่องของทางรถยนต์ที่เข้าบ้าน
ลงรถเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องเป็นแพ็กเกจรวมกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องการสอนในสัปดาห์หน้านะ
ใช่ อืม ค่ะ พูดง่ายๆว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นทางล่ะ
สน ใช่สนใจมาเรียนก็ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมาเรียนฟรีนะครับก็มาถึงสักประมาณเที่ยงแล้วกันเนาะลงทะเบียนเรียบร้อยก็ คงจะเริ่มสอนประมาณสักดูความพร้อมของลูกศิษย์นะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณสัก
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง
ค่ะ
ก็อาจจะเสร็จประมาณสักสามโมงครึ่งนะครับหรือว่าสี่โมง
ตอน
นี่ก็ขึ้นอยู่ความสนุกนะผู้เรียนตั้งใจเรียนผู้สอนตั้งใจสอนนะ
นี่เดี๋ยวป๋าต้องไปค้นภาพตัวอย่างมานะ เพราะ
หามาแล้วป๋าจะไปหามาแล้วป๋า
สถานที่เราเคยไปตรวจเนี่ย มีตัว Y ตัว V ตัว X เนี่ยเราเคยเห็นมาแล้วนะคะ
อ่ะ วันนี้ก็เตรียมไว้ละ
อืม
นะแต่ว่ามันสอนไปไม่ถึงนะครับก็
ค่ะ
อ่ะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
ก็มานะสำคัญเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตอนนี้เนี่ยเห็น
ใช่นะครับ
แหมหลายคนนะเปิดคอร์สกันหึมๆเลยนะคะ
อืม
อืม
นะแล้วเราเข้าใจฮวงจุ้ยที่ถูกต้องแล้วก็เรียนไปแบบนับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้
นำไปใช้ได้ม
มีมีความเชี่ยวชาญีมากแล้วก็
อย่างน้อยดูแลตัวเองได้
ใช่ และอีกเรื่องสำคัญวันนี้นะเดี๋ยวก็คุยไปทางนี้เลยแล้วกันว่า
ค่ะ อืม
ป๋าก็เกริ่นกับในห้องเรียนไปนะครับเรื่องของการเรียนการสอนที่เราจะเปิด คอร์สเร่งรัด ชุดใหม่เนี่ยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือนมิถุนา
สอนแน่ใช่ไหม
อ่า ก็เอาละ
สอนแน่ ไหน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 ก็จะไปอยู่แล้วนะคะ
ก็ไปอยู่แล้วแล้วก็ประมาณนั้นน่ะคือ
ก็คือ เราไปคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่แล้ววันศุกร์นะ
อืม
เรามีอาบน้ำมนต์จันเพ็ญนะคะ แล้วก็เช้าครึ่งเช้าของวันเสาร์เนี่ย เราก็ตั้งใจว่าป๋าก็จะนำแต่ละท่านเอ่อนำทั้ง
อืม ก็มินิสัญจรมินิสัญจรเป็น
ผู้ฝึกวิชานะคะ ไปรับพลังในแต่ละจุดนะ
เออ เขาเรียกว่าขุมทรัพย์อาจารย์หม่านะครับเราไปเจาะ
ใช่นะคะ
เจาะขุมทรัพย์อาจารย์หม่ากันว่าท่านอาจารย์วางอะไรไว้ให้เราบ้าง
เออดูซิว่า ถูกต้องอาจารย์วางค่ายกลเนี่ยเพื่ออะไรนะคะ
อ่า
แล้วตำแหน่งนี้เพื่ออะไรสัญลักษณ์แบบนี้อาจารย์ทำไว้ทำไมนะ
อ่า อ่า
แล้วเราก็รับพลังอธิษฐานกันตรงนั้นเลยอืม
ถูกเวลาเราไปขอพลังเราจะได้รู้ว่าเราควรจะไปขอตรงไหนนะ
ใช่ ใช่เราควรจะโฟกัสนิดนึงอืม
ถูกถ้ามันตรงจุดมันก็เหมือนเราชาร์จแบตได้ถูกขั้วเนี่ยมันก็จะได้ความเป็นมงคลมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ อืม
อันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องมาจากการฝึกวิชาในคืนวันเพ็ญ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็อยากจะมีคอร์สสั้นๆเล็กๆนะเอาแค่นอนคืนเดียว
ครึ่งบ่าย อืม
สองวันหนึ่งคืนอะไรเงี้ยนะครับประมาณวันครึ่งหนึ่งคืนก็จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ทีนี้เราเคยสอนเป็นวิชาการมาหลายคอร์สแล้วก็หลายคนไปเรียนก็เหมือนเหมือนกับว่ายังเกาไม่ถูกที่คัน
ค่ะ ถูกต้อง
คืออยากได้อะไรแบบสำเร็จรูปกว่านี้ได้ไหมพี่รอน
เออ
คือบอกเลยหนูประเภทแบบไม่ค่อยเข้าใจ
เออ พี่รอนบอกมาเลย หนูจะตั้งอะไรตรงไหนได้ เออ
เออหนูควรจะทำยังไง
ใช่
นะซึ่งอันเนี้ยเราก็จะสอนเป็นในลักษณะของการนำไปใช้
การจัดบ้าน อ่า พูดง่ายๆเลยว่าเราจะ
การ ในยุคเก้าเนี่ยเราจะจัดบ้านยังไงให้ปังให้เฮงนะครับก็เราก็จะสอนกัน
วางอะไรไว้ตรงไหน
อืม
อืม
ควรจะมีอะไรบ้าง
ใช่
ห้องโถงมีอะไรห้องรับแขกมีอะไรห้องนอนมีอะไร
อืม ค่ะ
เพื่อใช้ประโยชน์จากพลังอันน้อยนิดในยุคเก้าเนี่ยให้ได้เต็มที่นะครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าแค่บ้านเป็นห้องเล็กๆนะคะ
อ่ะ อืม จะจัดยังไง
แล้วเออ ตำแหน่งไหนเนี่ยที่ควรจะใส่ใจนะ
อืม
ก็นี่แหละ
นะ
แล้วก็อย่างที่บอก ก็เราก็จะบอกเลยนะ
อืม
ว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่เอาแบบแบบบอกเลยดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ แบบกลับไปแล้วจัดบ้านได้อะอ่ะ
จัดบ้านได้จัดบ้านได้ให้เรียนรู้แบบง่ายๆไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้
อืม คือไม่ต้องรู้คือ คือไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้ทิศไม่รู้เข็มทิศใช้ไม่เป็นนะยืนอยู่ในบ้านทิศอะไรอยู่ตรงไหนไม่รู้
เออ ไม่รู้ ไม่รู้เออ
ไม่ต้องสนใจนะคะ
รู้แต่ว่าจะจัดบ้านยังไง
ครั้งนี้ก็คือใช่ก็จะจัดบ้านยังไงให้
เออให้เฮง
ดูลงตัวใช่ไหมให้ให้ปังอะไรที่ทำได้ง่ายๆเลยไม่ต้องรอของเคล็ดไม่ต้องรออะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวบอกกันก็จะ
ให้ดีเออ อืม ใช่
เลยไปถึงเรื่องการตกแต่งนะเราก็จะ
อืม
ค้นทุกอย่างมาให้ที่ใช้ได้ง่ายที่สุดนะเป็นเทคนิคการใช้ที่ได้ง่ายที่สุดละกัน
ใช่ นะอ่านี่ก็ฝากเตือนไว้เอ้ยไม่ฝากฝากประชาสัมพันธ์ไว้เดี๋ยวรายละเอียดจะปักโพสต์ให้ดู
ค่ะ
อีกนะรอทีมงานอันนี้มาแบบด่วนเลยนะรอทีมงานเขาออกแบบโปสเตอร์โฆษณาก่อน
หืม
อันนี้เราเรา
เออ
sound check กันในห้องเรียนไงว่าว่าสนใจไหมอยากจะเรียนไหมซึ่งแต่ละคนก็ให้การตอบรับว่าเออก็ดีนะเพราะว่ามันก็ถูกที่เขาคันแหละ
อ๋อว่า สนใจไหมใช่ไหมคะ ก็ก็ก็
เพราะว่ามาเรียนฮวงจุ้ยทั้งทีแล้วก็มาเรียน
ก็มีคนบอกว่าไงรู้ว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยดูเข้าถึงง่ายนะพี่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางคนไม่กล้าไปเรียนฮวงจุ้ยนะเพราะมีความรู้สึกว่ามันแบบ
เออ อ่า วิชาการเยอะเกินไป
เกินเอื้อมอ่ะเกินเอื้อมแล้วก็เข้าใจยากมาก
โอเค อืม
กลับบ้านไปจะเอาอะไรตรงไหนดีอะไรเงี้ยนะคะคราวนี้ก็
อ่า เรียนเรียน
เราก็บอกคราวนี้ก็คือเราจัดให้เลยเราบอกเลยว่า
เออ how to how to ทำยังไง
ใช่จัดบ้านอย่างไรละกันนะ
อืม นะในหัวข้อจัดยังไงให้เฮงและปังในยุคเก้าไปเรียนกัน
อืม ค่ะ
อ่ะวิชาการเล็กน้อย
เอา <laughs> นิดนึงละกันนะ ถ้าประตูห้องอื่นตรงกับประตูครัว
อืม
และตรงกับเตา
อืม
ด้วยนะคะ จะเป็นอัปมงคลอย่างมาก
อืม
ทำให้คนในบ้านสุขภาพไม่ดี
อืม
จะพบกับเหตุร้าย
อืม
ถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อได้
อืม
ดังนั้น แล้ว ถ้าในกรณีที่ประตูครัว ตรงกับเตาเฉยๆนะแต่ไม่ได้โดนประตูอื่นบวกเข้าไปด้วยเนี่ย
อืม อืม
จะทำให้ทาง สมาชิกในบ้านมีสุขภาพอ่อนแอ
อืม
แล้วก็ป่วยง่ายเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีประตู ห้องอื่นประจันประตูครัวแล้วประจันเตานะคะคือเสียหายร้ายแรงนะคะแต่ถ้าเฉพาะที่เปิดประตูห้องครัวไปแล้วเห็นเตาคือเตาตรงกับประตูห้องครัวเลยเนี่ยเสียหายน้อยกว่าก็จริงแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราควรจะได้แก้ไขหรือว่าย้ายเตาไปจากตำแหน่งนั้นเสียนะคะเพื่อลดผลกระทบความเสียหายจากทั้งจากเรื่องสุขภาพนะคะ
อืม อ่า อ่ะอืม
ถ้า เอ่ออย่างหนึ่งป่า
อืม
ถ้าประตูห้องอื่นที่ว่าประจันประตูครัวเนี่ย เป็นประตูห้องน้ำหรือเป็นประตูห้องเก็บของนะคะก็จะยิ่งเสียหายหนักขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพและการรั่วไหลทางการเงิน
อืม อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นประตูบ้านนะคะประตูหน้าของบ้าน ตรงกับประตูครัว
อืม
และตรงกับเตาด้วยนะคะ
อืม
จะเป็นนัยยะของการเสียหายเพราะว่าถูกฉ้อโกงถูกขโมยนะคะถูกหักหลังถูกยืมนะคะถูกเอาไปถูกคู่แข่ง
อืม ก็ถูกเขารู้ทันหมดแหละ
ชิงไปนั่นแหละเออ
แข่งแรงใครไม่ได้แพ้เขาตลอดเป็นประตู
อันนี้ก็คือ เห็นตั้งแต่ประตูหน้าอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะคะ
ใช่ อืม
ย้ายเสียจริงๆแล้วต้องบังตั้งแต่ไม่ให้เห็นประตูครัวจากประตูหน้าเลยนะคะอืม
อืม อืม อ่ะ
อ่ะวันนี้
ก็ได้ความรู้ไปนะครับแล้วก็อย่าลืมมาเรียนกันในวันเสาร์หน้า
เรื่องประตูเบาๆ เรื่องถนน
ใช่
ไหนยกตัวอย่างมาสักข้อสิ สักข้อหนึ่ง สำหรับถนน นี่ป๋าจะ ถนนที่เป็นมงคลหรือเป็นอัปมงคล
อืม ทางยกระดับ อาคารข้างทางจะเป็นอัปมงคล
มันแน่อยู่แล้ว
นะ
มันแน่อยู่แล้วไหม
ว่ามันแน่ได้ไงถ้าเราไม่รู้มาก่อนนะ
เออใช่เราไม่รู้มันก่อน
เออ นะแล้วว่ามันเป็นอัปมงคลเพราะอะไร
ไม่แล้วทางยกระดับเนี่ยมันมาทีหลังนะป่า
อืม
ดิฉันไม่ได้มาหา มันมาหาเราไง
ถนนที่เป็นทางตันอาคารที่ตั้งอยู่สุด เป็นอัปมงคล
อืมอัปมงคลแบบไหน
อืม
เรามาฟังกันต่อในวันเสาร์หน้านะคะเจอกันที่ห้องเรียนแล้วก็ถ้าสนใจเรื่องคอร์สนะคะสนใจเรื่องฝึกวิชา
ใช่ อืม
สนใจไปตามล่าหาขุมทรัพย์อาจารย์หม่านะคะในเช้าวันเสาร์
อืม
ติดต่อสอบถามที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะคะ
เออตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะ
เอาขอโทษ
Wonder
Wonder Mountain Resort ค่ะ
อ่า
ติดต่อกับ
ไม่ทันสมัย
ใช่ขออภัยนะคะ
ตอนนี้เรากำลังจะเป็นอินเตอร์นะเราก็เปลี่ยนชื่อเป็น
ค่ะ
Wonder Mountain Resort นะครับ
โอเค
ก็ชื่อเดียวกันนั่นแหละครับถ้าถ้าในก็ติดต่อไปได้
ขออนุญาตเรียกบ้านภูเขาเลยนะ
อืม
อ่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ